สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ วันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมมาติดตามดูนะคะ หลังจากที่โบได้ลงคลิปเรื่องของรากของต้นกล้าที่มีลักษณะเป็นสีดำนะคะ โบก็ได้ลงคลิปไว้จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ 7 วันแล้วนะคะ รวมระยะเวลาต้นกล้าพวกนี้ก็มีอายุอยู่ที่ 15 วันนะคะเนี่ย15 วันนะคะ ก็คือโบจะพามาดูว่าถ้าเขาเกิดว่าเป็นรากดำมาแล้วเราจะเลี้ยงต่อดีไหมนะคะ หรือว่าจะทิ้งเลย หรือว่ามันจะมีวิธีแก้หรือว่าวิธีปรับปรุงยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้โบก็จะพามาดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ต้นกล้านะคะ รอบเดียวกันเลยนะคะ ก็นี่ก็จะมีทั้ง มี green oak มี red oak นะคะ มี cos และโบไม่มั่นใจว่าอีกอันนึงน่าจะเป็น mini cos หรือเปล่านะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูเลยนะคะ เนี่ย ครั้งก่อนนะคะที่โบได้พาคุณผู้ชมดูนะคะ รากพวกนี้ เนี่ยรากพวกนี้ก็จะยังไม่ยาวนะคะ แต่ว่าก็จะมีรากสีดำๆแบบนี้ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ หลุดออกมาแล้วหนึ่งเนี่ย เขาจะเป็นรากกุดๆรากช็อตๆนะคะ แบบนี้ตอนนั้นที่ต้นกล้าของเรามีอายุ7 วันนะคะ เห็นหรือเปล่า ตัวนี้น่าจะยาวแล้วไม่เห็นตัวนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาดู เนี่ยตัวนี้ รากมันจะมีเป็นกุดๆเป็นแข็งๆดูทื่อๆเป็นช็อตๆนะคะ ไม่สวยแบบนี้เนี่ยตัวตรงกลางเนี่ยนะคะ นี่ ตัวนี้เห็นชัดมากเลยเนี่ยคือตัวนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตว่าต้นกล้าของตัวเองเนี่ยมีลักษณะที่จะเป็นรากสีดำๆนะคะ ก็คือถ้าตอนนั้นอายุ 7-8 วันนะคะ เขายังสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ โดยการที่เอามาลอยในน้ำลึกหรือว่าลงกล่อง อนุบาลแบบนี้นะคะเนี่ยเป็นกล่องปลาแซลมอนนะคะ ที่โบใช้อนุบาลเนี่ย แบบนี้มันก็จะได้น้ำที่ลึกกว่า น้ำมันลึกแล้วก็ น้ำจะมีสภาพ ที่ค่อนข้างเย็นนะคะ ก็เลยทำให้ต้นกล้าของเราแตก รากได้ดีนะคะ อันนี้ก็ยังถ้าเขา ต้นกล้าเขายังเป็นต้นเล็กๆเขาก็ยังสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ แต่ว่าถ้าเขาโตไปแล้วสัก30 วันขึ้นไปอย่างนี้ก็จะแก้ยากนะคะ หรือว่าอาจจะแก้ไม่ได้เลย มันก็จะชะงักการเจริญเติบโตนะคะ ถ้าจะแก้ก็ต้องสังเกตตั้งแต่เล็กๆนะคะ ช่วงอายุ 7 วันนะคะ ขึ้นไปถึง 14 วันอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ามีลักษณะเป็นรากสีดำๆก็ต้องหาย้ายลงกล่องอนุบาล หรือว่าหาเป็นลงเอาไปลอยอนุบาลในกล่องโฟมนะคะ น้ำก็จะได้เย็นนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยที่โบบอกว่าทำไมต้องให้ฟองน้ำเปียกชุ่มอยู่ตลอดเวลานะคะ ในเมื่อเขาเป็นต้นกล้าต้นอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ารากเขาก็จะออกมา เนี่ย รากพวกนี้จะออกมาจากฟองน้ำนะคะ ถ้าคุณผู้ชมให้แตะแค่พื้นหรือว่าแตะแค่รากพวกนี้นะคะ รากตรงนี้ออกมามันก็จะตุยนะคะ จะไม่เหลือ เพราะว่าออกมาแล้ว เขามีความชุ่มชื้นอยู่ในนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าออกมาแล้วจะรอดหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีความชุ่มชื้นสักนิดนึงออกมาแล้ว ไม่เจอน้ำนี้ ตรงนี้เขาก็จะแห้งตายไปในที่สุดนะคะ เนี่ยรากที่จะออกมาจากตรงนี้ โบก็เลยว่าต้องให้น้ำเนี่ยเปียกชุ่มอยู่ตลอดเวลานะคะ ฟองน้ำเปียกชุ่มอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมคะ รากก็จะออกมาจากตรงนี้ พอเขาโตไปโตไปสักอายุ 20 วันนะคะ 25 26 วัน พวกนี้ก็จะเริ่มเต็มแล้ว รากของเขานะคะ เดี๋ยวโบจะให้ดูน้ำในกล่องก็ได้นี่ อันนี้น้ำก็คือยังอยู่แตะอยู่ที่ประมาณก้นถ้วยนะคะ เราไม่ต้องกลัวเขาน็อกไม่ต้องกลัวเขาอะไรนะคะ ก็คือใส่ไปเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงประมาณอายุ 35 วันขึ้นไปเนี่ย รากเขาจะเยอะมากๆ แล้วเขาจะดูดซึมน้ำไปหล่อเลี้ยงของเขาเองนะคะ เดี๋ยวโบพามาดูฝั่งทาง Red Oak นะคะ ทีแรกโบก็ใส่พวกนี้นะคะ ทีนี้เอาลงใหม่ก็เลยขยับไปตรงนู้นนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นฝั่งของ Red Oak ทีแรกโบยิ่งว่าเขาจะไม่รอดแล้วนะคะ Red Oak แต่ก็ยังพ้นขอบถ้วยขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ย Red Oak ยิ่งรากเป็นปลายสีดำๆ เห็นไหมคะ เป็นปลายสีดำๆแบบนี้ เขาก็แตกรากออกมาใหม่ ยังเลี้ยงต่อได้นะคะถ้าใครเป็นแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เดี๋ยวเอาลองมาลอยหรือว่าลองเอามาแยกอนุบาลก่อนนะคะ เผื่อเขามีรากแบบนี้ออกมานะคะ จะได้ไม่ต้องทิ้งนะคะ เห็นไหมถ้าฟองน้ำเปียก รากก็ออกมาจากฟองน้ำนะคะ เพราะว่าเขาเกิดจากตรงนี้ เพราะว่ารากเขาอยู่จ้างตรงนี้นะคะ แต่เราให้น้ำเขาแค่แตะแค่ตรงนี้เนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ค่อยพอน้ำโบคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ในส่วนตัวโบคิดว่าเขาอาจจะไม่ชุ่มชื้นไม่ชุ่มน้ำนะคะ ใบก็จะออกแห้งๆนะคะ ส่วนตัวคิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะ โบก็เลยนิยมที่จะให้ฟองน้ำเปียกตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ให้เปียกทั้งฟอง ให้จุ่มน้ำทั้งครึ่งฟองไปเลย ฟองน้ำไปเลยนะคะ ไม่ได้ให้แตะแค่ตรงนี้หรือว่าจุ่มน้ำแค่ตรงนี้ ถ้าจุ่มน้ำแค่ตรงนี้แน่นอนเลยรากก็จะไปพุ่มแค่ข้างล่างนะคะ รากจะไปพุ่มแค่ข้างล่างแล้วข้างบนก็จะมาถามบ่อยว่าทำไมมันไม่ค่อยโตอายุเท่านี้เท่านี้แล้วรู้สึกว่ามันแคระรู้สึกว่ามันแกรนซะเหลือเกินอย่างเงี้ยนะคะใบไม่ชุ่มน้ำดูไม่สดชื่นอะไรประมาณนี้นั่นแหละค่ะ ก็ ถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยน้ำเราก็ต้องให้น้ำที่เต็มที่ที่เหมาะสมนะคะ เหยาะลงไป นี่ คือพวกนี้คือรากดำหมดเลยนะคะ ดูน้ำในกล่องนี่ จัดเต็มที่ไปเลยนะคะในตัวนี้ รากออกมาเต็มที่เห็นไหมคะฟองน้ำเปียกรากก็ออกมาเต็มที่ผักก็จะเจริญเติบโตได้ดีกว่านะคะ คุณผู้ชมลองนึกไปนะคะถ้าเราปลูกในดิน ถ้าเราปลูกในดินเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมจะให้ดินถมเขาขนาดไหน นะคะ ถ้าน้ำเขาแตะแค่นี้แสดงว่าคุณผู้ชมเอาดินถมเขาแค่รากตรงนี้นะคะถ้าเอาดินถมเขาคลุมทั้งหมดนี้ เขาก็จะโตได้ดีนะคะเป็นพุ่มสวยด้วยไม่ล้มอะไรด้วยนะคะ หรือว่า ถ้าเขาเป็นพุ่มแบบนี้แล้วถมดินแค่เฉพาะ ตรงนี้เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะโตเท่ากันกับเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็ เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ทั้งในน้ำในดินนะคะเขาก็ต้องการ ธาตุอาหารที่เต็มที่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่า ใช้มือกวาดก็น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะเห็นน้ำอยู่ข้างหน้าเนี่ยแต่ไม่สามารถที่จะดื่มได้อะไรแบบนั้นก็คล้ายๆกันนะคะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็พามาเดินดู นะคะ พามาดูผลของเราว่า ผัก ต้นกล้าเป็นรากสีดำจะยังสามารถเลี้ยงต่อได้ไหมนะคะก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะแนะนำว่าอย่าเพิ่งทิ้งให้ลองเลี้ยงไปก่อนนะคะสักอายุสักให้ถึง20วันหรือว่า14วันเนี่ยก็เริ่มเห็นผลแล้วใช่ไหมคะที่โบทาคุณผู้ชมดูตอนนั้นก็คือ7วันก็คือรากดำนะคะรากยอด14วันก็เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ ก็โตได้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าผักสลัด ชอบ แสงแดดแต่ไม่ชอบความร้อนนะคะ ชอบ อากาศเย็นๆนะคะไม่ชอบอากาศร้อนถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูถ้าอากาศร้อนเนี่ยผักก็จะเริ่มฟุบเริ่มสลบลงไปแล้วนะคะแต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยถ้าใครปลูกช่วงหน้าหนาวเนี่ย ก็คือเขาเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะคะปลูกยังไงก็สวยปลูกยังไงก็พุ่มใหญ่ปลูกยังไงก็ต้นใหญ่นะคะ เพียงแค่ว่ามือใหม่ของเราจะมีปัญหาแค่เรื่องต้นยืดแค่นั้นเองนะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยเท่าที่โบดูเท่าที่แล้วก็มาขอคำปรึกษาจากโบเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะนอกจากที่จะต้นยืด ซะเยอะมากกว่านะคะ อันนี้ก็ลองปรับลองอะไรดูนะคะที่ต้นยืดก็เพราะว่าอยู่ในร่มนานหรือว่าได้อยู่ในพื้นที่ที่แสงน้อยนะคะ ต้องเข้าใจไว้เลยว่าเขาชอบแสงแดด แต่ไม่ชอบความร้อนนะคะเราก็ต้อง เราใช้สแลนเพื่อลดความร้อนภายในโรงเรือนนะคะ เราไม่ใช้สแลนหนาเพื่อว่าให้ผักสลัดของเราได้รับแดดที่เต็มที่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันว่า เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ในสวนโบทำอะไรบ้างแค่นั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ